ใส่หน้าแล้ววังมัน
อิหยังเกาะ
ขนาดบ่แม่นคนขับเด้นี่ ไปนำซื่อ
ไปนำซื่อ
ๆ ย่างไปหน้านี่เขาฮ้องนำ อยู่ไสละเดียวนี่ อยู่ไสละเดียวนี่ว่า
กลัวเลยก็ ถอดแล้ว ถอดแล้ว
ออกมาซ่อมรถเกี่ยวนำช่าง โอ้ บรรยากาศร่มรื่นขนาด คอกควายอันนาคี กว้างขวาง
มักแท้ ได้เห็นลุง
<laughs> มาแม่ มาแม่ ดื้อบ่พี่พาอยู่ได้นี่ พาเมือได้นี่ มาแม่
ปรับตั้งให้ได้ช่างเลย
สอนงานกันนะ เป็นบ่วะ
จับมันได้อยู่บ่
อย่าเฮ็ดว่า โอ้ย
มันงัดออกบ่ได้เด้ หาแนวมาขันนอนไหม
ไผบอก ไผบอกงัดออกบ่ได้เนาะ ช่างจอบสิงัดออกให้มึง
แล้วนั่นคือ
จำเด้อเสียเคบุ
<laughs> กองอ่อยเนาะ เอาลากไป เอาสร้าง
เบอร์ 16 บ่อน เดี๋ยวเบอร์ มอไซค์เขาอยู่เซ่
จับมันเด้อ มันดิเกาะคอเลย
หาเขาว่า 8,000 ฮะ 105
บ่
105 วะ 8,000
แน่ๆๆเอามา หมดหรือยัง เอาออกมาอีก
ไม่ได้หอม
โอ้ย
ฮะโอ้
ไม้ไทยอยู่นี่
มันคือว่าอยู่นี่
ไปเบิดนะ เด้อเราก็อยู่นาเรา
เด้อเหรอพี่
นาเราอยู่
พี่ก็มีแม่นาก็
แน่ เบิ่ง นั่น
เออ
เออเป็นบัดเถอะ อย่าว่ามันจะ คือบ่มีแสเคาะมือคนเนาะ อย่าปานใดก็บ่ฟังนั่งลงมา นั่งลงมา มันสิหนีบมือ นั่น
โอ้ มันวัดนี่บัด
เออ ฝุ่นเข้าตาแม่
เป็นวัดหมดโอ้เดี๋ยวนี้ เชียงแหบเชียงแหงหมดเลย
ไม่ใช่เกียรติแห่งเพิ่งเริ่มพะนี่ เออเออ
ตัวใหม่มา
ฮะ
นี่ขึ้นไปกัน
ไม่จะไหนล่ะ เอาอ๋อพอดึงอยู่พุ่นมันเสียนี่ เสร็จละไม่จังได๋ล่ะ
จับขาแขน
แบบนี้บ่พวกนี้ได้บ่นี่
นี่น้อยน้อยยืนเสือกนี่นะ
ไม่เสร็จละมันบ่มีไม้ พวกมีดขอได้บ่ มีดขอได้บ่ มีไม้ ด้ามมัน
ว้ายนี่เอามายืนเสือกไว้หันอันนั้นจะยืนได้บ่
เสร็จละมันบ่มีไม้
กูสิเห็น
ไม้นี่บ่ เอามือออกมือออก
คายหรือว่าสร้างสปีด
ได้เลย
เอ้าถึงแล้ว
กว่าข้าประกอบเครื่อง ก็ได้อยู่บ้านเฮาเนาะ